สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมาผัด ผัดฉ่านะคะ อันนี้เนื้อจระเข้นะคะ พ่อบ้านซื้อมาเนี่ยครั้งแรกในชีวิตของแม่ที่ทำนะคะ นี่ค่ะ เคยกินนะคะ ผัดเผ็ดเขากินแล้วมัน แม่แม่กลืนไม่ลง ตอนนี้จำใจทำนะคะ เนี่ย เนี่ยเนื้อจระเข้นะคะ พ่อบ้านไปซื้อมา แต่แม่ทินวันนี้จะไม่ผัดเผ็ดนะคะ จะผัดฉ่าเพราะว่าเนื้อกลิ่นเขาแรงนะคะ จะเอาสมุนไพรดับก็แล้วกัน ก็จะมีพริกแกงน้ำปลา น้ำตาล พริกไทย รสดี แล้วก็ผงชูรสนะคะ ผัดฉ่าเราก็จะมีพริก พริกขี้หนู มะเขือ มะเขือเปราะ แล้วก็พริกไทยอ่อน กับกะเพราแล้วก็กระชายนะคะ แล้วก็ไอ้อะไรเนี่ย ใบมะกรูด เดี๋ยวแม่ทินจะเข้าครัวผัดก่อนนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ แม่ทินใช้น้ำมันหมูนะคะ พริกแกงค่ะ ผัดให้พอหอมนะคะ พริกแกงหอมเราก็ ใส่เนื้อจระเข้ลงเลยค่ะ ผัดให้สุกก่อนนะคะ ถ้าแห้งก็เติมน้ำลงค่ะ ปรุงเลยนะคะ พริกไทย น้ำตาล รสดี ผงชูรส น้ำปลา โอ้ยหอม หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านละ ใส่กระชาย ใส่ลงหมดเลยค่ะ สุกก็ สีใบมะกรูดเลยนะคะ ใบกะเพรา เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดเนื้อจระเข้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเขาก็เหมือนเนื้อไก่นี่แหละค่ะ ผัดออกมาหอมเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ทินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ